คะทางด้านของเจ้าหน้าที่ตำรวจปราบปรามยาเสพติดค่ะไปจับกุมแก๊งขนยาเสพติดข้ามชาติรอบนี้ต้องบอกว่าเป็นเครือข่ายของกัปตันตุ้ยนะคะซึ่งมีการเตรียมที่จะขนยาไอซ์เนี่ยออกทางทะเลที่อำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีค่ะโดยรอบนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถยึดของกลางได้มากกว่า 1,500 กิโลกรัมหรือประมาณ 1.5 ตันนะคะซึ่งต้องบอกว่าเป็นจำนวนที่เยอะมากๆเลยทีเดียวพร้อมกับจับกุมผู้ต้องหาได้จำนวน 10 กว่ารายด้วยกันค่ะ พลตำรวจโทคีรีศักดิ์ตันตินนวชัยผู้บัญชาการปราบปรามยาเสพติดร่วมสั่งการแล้วก็นำเจ้าหน้าที่ตำรวจกองบังคับการตำรวจปราบปรามยาเสพติด 3 มากกว่า 80 นายด้วยกันรอบนี้รวมตัวเจ้าหน้าที่ตำรวจมากกว่า 80 นายค่ะร่วมติดตามสืบสวนสะกดรอยแล้วก็จับกุมขบวนการค้ายาเสพติดข้ามชาติรวมจำนวน 10 คนได้ที่ท่าเรือของรีสอร์ทเกาะนกใหญ่ตำบลตะกาดเง่าอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีและบริเวณใกล้เคียงพร้อมกับเข้าไปตรวจยึดของกลางเป็นยาไอซ์บรรจุในห่อซึ่งเขาบรรจุใส่นะคะในห่อชาตราทุเรียนคุณผู้ชมเหมือนชาเลยนะคะแต่จริงๆข้างในเนี่ยไม่ใช่ใบชาแต่อย่างใดแต่ว่ามันคือยาไอซ์นั่นเองค่ะ เอาไปใส่อยู่ในกระสอบกระสอบละ 20 ห่อบนเรือสปีดโบ๊ทที่มีการจอดเทียบท่า 23 กระสอบด้วยกัน แล้วก็พบนะคะว่ามีอยู่ในรถยนต์กระบะแบบตู้ทึบอีก 52 กระสอบรวมทั้งหมดค่ะในเรือสปีดโบ๊ท 23 ในรถยนต์กระบะตู้ทึบ 52 รวมๆแล้วอยู่ที่ 75 กระสอบน้ำหนักรวม 1,500 กิโลกรัมหรือที่ดิฉันบอกไปว่าประมาณ 1.5 ตันเลยนะคะคุณผู้ชมจากการสืบสวนขยายผลทราบว่าแก๊งหรือขบวนการขนยาเสพติดข้ามชาติแก๊งนี้เนี่ยจะมีการใช้เรือสปีดโบ๊ทไปส่งยาเสพติดที่เรือสินค้ากลางทะเลซึ่งเป็นเครือข่ายลูกน้องของกัปตันตุ้ยหรือนายชาญชัยซึ่งเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับคดีลำเลียงยาไอซ์ 2,000 กิโลกรัมข้ามชาติซึ่งจับได้ไปตอนนั้นนะคะเมื่อวันที่ 4 ธันวาคม 2566 ในสน.พื้นที่อำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ ขณะนี้หลบหนีไปประเทศเมียนมาและยังคงอยู่เบื้องหลังคอยสั่งการเครือข่ายของตัวเองอยู่นะคะก็คือนายชันชัยหรือว่ากัปตันตุ้ยเนี่ยหลบหนีไปที่ประเทศเมียนมาแล้วแต่ว่ายังคงมีการขนลักลอบจำหน่ายยาเสพติดข้ามชาติอยู่เรื่อยๆนะคะโดยคอยสั่งการอยู่เบื้องหลังค่ะ โดยจากการสืบสวนทราบว่าเมื่อวันที่ 9 สิงหาคม 2567 ที่ผ่านมานายอนันต์อายุ 50 ปีมีอาชีพเป็นไต้ก๋งเรือนะคะแล้วก็มีพฤติการน่าเชื่อว่าเป็นหัวหน้าทีมลำเลียงทางทะเลให้กับกัปตันตุ้ยค่ะซึ่งกำลังเดินทางด้วยเครื่องบินจากจังหวัดสงขลามาที่กรุงเทพมหานครพร้อมกับนางสาวสุภรัตน์อายุ 33 ปีซึ่งเป็นแฟนสาว ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้จัดกำลังติดตาม จนพบว่าทั้งสองคนได้เช่ารถยนต์เก๋งเดินทางจากสนามบินดอนเมือง ไปอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรี จนกระทั่งเข้าไปที่รีสอร์ทเกาะนกใหญ่ ซึ่งมีท่าเทียบเรือแล้วก็อยู่ไม่ไกลจากจุดออกทะเลที่ปากน้ำแขมหนูนะคะ แล้วก็ได้ไปพบกับนายจารุชัยอายุ 51 ปี และมีนายนพเก้าอายุ 55 ปี รวมทั้งนายแดงอายุ 16 ปียังเป็นเยาวชนอยู่เลยค่ะคุณผู้ชม ซึ่งเปิดเช่าห้องรออยู่ที่รีสอร์ทดังกล่าวด้วย ต่อมาค่ะทางเจ้าหน้าที่เนี่ยก็พบเรือสปีดโบ๊ทสีขาวเข้ามาจอดเทียบท่า จนกระทั่งเมื่อวันที่ 10 สิงหาคม 2567 เจ้าหน้าที่เนี่ยไปพบว่ากลุ่มผู้ต้องหากำลังช่วยกันลำเลียงขนกระสอบ ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นยาเสพติดนะคะ จากรถยนต์กระบะตู้ทึบลงไปในเรือสปีดโบ๊ท ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงนำกำลังเข้าไปจับกลุ่มในครั้งนี้ค่ะ จากการสอบถามเบื้องต้น กลุ่มผู้ต้องหาทั้ง 10 คนเนี่ย ได้รับคำสั่งมาจากกัปตันตุ้ยจริง อ้าวตามที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยคาดการเอาไว้เลยค่ะคุณผู้ชม
ครับ
โดยจะได้รับค่าจ้างตั้งแต่ 50,000 บาทไปจนถึง 300,000 บาทคุณอั้น คือหลักหมื่นไปจนถึงหลักแสนเลยนะ แล้วก็ได้มีการลำเลียงแบบนี้มาแล้วด้วยถึง 2 ครั้ง ครั้งนี้ที่เจ้าหน้าที่ตำรวจตามจับกุมได้นะคะคุณผู้ชม เป็นครั้งที่ 3 แล้วค่ะ
ครับแน่นอนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็มีประวัติมีคดีที่ค่อนข้างโชคโชนอันนี้เป็นเครือข่ายของกัปตันตุ้ย
ใช่ค่ะ
เป็นยาไอซ์ล็อตใหญ่นะครับ 1,500 กิโลกรัม 1.5 ตันหรือว่าตันครึ่งสำหรับยาไอซ์เนี่ยต้องบอกว่าเยอะมากๆเลยทีเดียวอย่างที่บอกนะครับว่าข่าวคราวที่ผ่านมาสำหรับกัปตันตุ้ยอันนี้เป็นเครือข่ายกัปตันตุ้ยนะครับซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยได้มีการออกหมายจับไปแล้วก่อนหน้านี้แล้วก็ช่วงปลายปีที่ผ่านมานะครับก็คือปลายปี
ใช่ อืม
2566 เนี่ยนะครับก็ได้มีการยึดทรัพย์ 140 ล้านบาทเครือข่ายยาเสพติดของกัปตันตุ้ยครั้งนั้นเนี่ยก็มียาไอซ์ 999 กิโลกรัม
ค่ะ
ก็คือเกือบๆ 1 ตัน
ใช่
ขาดอีกเพียงแค่กิโลกรัมเดียวนี่นะครับคือลักลอบขนยาเสพติดคือนอกเหนือจากจะมียาไอซ์แล้วเนี่ยก็ยังมีเคตามีนนะลำเลียงส่งขายข้ามชาติในครั้งนั้นสำหรับกัปตันตุ้ยหรือว่านายชาญชัยวิรุณพันธ์ซึ่งทำหน้าที่เป็นกัปตันเรือเขาบอกว่านะครับมีชื่อเสียงระดับประเทศไทย
อืม
เป็นตัวท็อปแห่งวงการนะครับแล้วก็หลายคนรู้จักกันโดยเฉพาะในแวดวงกลุ่มนักเดินเรือสำหรับกัปตันตุ้ยนี่นะครับเป็นพนักงานบริษัทเดินเรือแห่งหนึ่งเป็นบุคคลที่ศึกษาหาความรู้เป็นคนฉลาดไหวพริบดี จนได้เป็นกัปตันเรือทั้งในบริษัทยักษ์ใหญ่ในประเทศสหรัฐอเมริกา ประเทศอังกฤษ จนเป็นที่ยอมรับของแวดวงนักเดินเรือทั้งคนไทยและก็ชาวต่างชาตินั่นเองครับ จริงๆก็เป็นคนเก่งนะ เป็นคนมีความรู้มีไหวพริบดี แต่ว่าใช้ความเก่งไปในทางที่ผิดนี่นะครับก็นำมาสู่การจับกลุ่มสำหรับยาเสพติดล็อตใหญ่นั่นเองครับ
ค่ะ